การใส่บาตรทุกวันนั้นได้อะไร ผู้ที่ นับถือศาสนาพุทธนะครับและผู้ที่เป็นพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ในชีวิตนะครับก็ต้องเคยใส่บาตรกันมาบ้าง แต่หลายต่อหลายคนนะครับใส่บาตรเกือบทุกวันเลย การใส่บาตรนั้น มันดี ต่อตัวเรา และดีต่อผู้อื่นอย่างไรนะครับ ข้อแรกก็คือเราได้ตื่นเช้า เมื่อเราตื่นเช้า หลังจากใส่บาตรเสร็จ เราก็ได้ทำ เรื่องอื่นๆได้เร็วขึ้น ไม่ว่าจะไปออกกำลังกายไปวิ่งไปเดิน เราได้เห็นผู้คนในช่วงเช้า ได้เห็นแม่ค้า ได้เห็นคนทำงาน ได้เห็นคนกวาดขยะ มันเป็นภาพที่ ถ้าเราตื่นสายเราจะไม่เห็น นะครับ ข้อที่สองก็คือ เราได้ ทำให้ ศาสนา อยู่ ไปได้อย่างยาวนานเพราะว่าพระภิกษุนะครับ ไม่ได้ทำงาน ก็ ต้องมา บิณฑบาต เพื่อที่จะได้อาหาร จากคนที่ใส่บาตรไปฉัน เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่และเพื่อที่จะสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไป ถ้าไม่มีคนใส่บาตร ก็ไม่มีพระสงฆ์ เมื่อไม่มีพระสงฆ์พระพุทธศาสนาก็ สืบต่อไป ยาก ต่อมาก็คือถ้าเราไปใส่บาตรทั้งครอบครัว ไปกับคนที่เรารัก ไปกับ ลูก ก็จะเป็นกิจกรรมของครอบครัวทำให้ความสัมพันธ์ของครอบครัวนั้นดีขึ้น ครอบครัวก็จะอบอุ่นขึ้น นะครับ ข้อที่ดี อีกข้อหนึ่งก็คือว่า เมื่อเราไปใส่บาตรแล้ว เราได้ถ่ายรูป ลงเฟซ เมื่อเราลงเฟซแล้วเราก็โพสต์ข้อความว่าขอให้ เพื่อนๆได้อานิสงส์จากการใส่บาตรของเรา เพื่อนๆในเฟซบุ๊กก็จะมา สาธุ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  ก็ทำให้เพื่อนๆนั้น ได้บุญไปด้วย มันเป็นการ มีปฏิสัมพันธ์กับตัวเราและเพื่อนเรา ที่อยู่ในเฟซบุ๊ก ข้อสุดท้ายนะครับ การใส่บาตร เป็นประจำนะครับมันทำให้เราจิตใจ เราดีขึ้นเราได้อยู่ใกล้พระสงฆ์ นะครับเราได้ซึมซับ บรรยากาศที่ดีๆกับเวลาเราจะทำอะไรนอกลู่นอกทาง เวลาเราจะคิดร้ายเวลาเราคิดจะโกงเขา เวลาเราคิดจะเอาเปรียบเขา มันก็ทำให้เราได้ฉุกคิด เพราะว่าการที่เราใส่บาตรเป็นประจำ มันแสดงถึงเจตนา ที่ดีของเรา ที่ต้องการจะเป็นคนดีแล้วมันก็จะเป็นตัวการันตีไม่ให้เราไปทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม ได้ ทั้งหมดนั้นก็คืออานิสงส์ ผลบุญนะครับของการใส่บาตร ถ้าท่านได้ฟังคลิปนี้แล้วนะครับถ้ามีโอกาส ก็ลองตื่นเช้าๆดูสักครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็ไปใส่บาตร รับรองว่า สิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ชีวิตท่าน ทุกวันทุกวัน ทุกวันครับ จากกริชมูเตลูผมกริชพลเดชวิสัยครับ ตอนนี้นะครับผมได้ทำการสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับขนาดเท่าองค์จริงนะครับที่ข้างเจดีย์พันปีวัดราชบุรณพิษณุโลกครับ ในการจัดสร้างครั้งนี้นะครับ ท่านจะร่วมทำบุญนะครับตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไปนะครับจะ เขียนชื่อนามสกุลไว้ในฐานขององค์พ่อปู่องค์แม่ย่านะครับส่วนใครจะบูชา พ่อปู่แม่ย่านะครับ ซึ่ง เป็นเหล็กน้ำพีนะครับก็บูชาได้คู่ละ 2,999 บาท เงินก็นำไปสมทบทุนสร้างพ่อปู่แม่ย่าเช่นกันนะครับ และเพื่อเป็นการสมนาคุณกับผู้ที่ติดตามชมรายการกริชมูเตลูนะครับผมจะแจกพระนางพญาสยามให้ คนละ1องค์นะครับ ซึ่งนางพญาสยามนี้นะครับครูบาบุญล้อมนะครับแล้วก็อาจารย์จ้ำศรีบุรพาเป็นผู้ทำพิธีพุทธาภิเษกนะครับ หม่อมหลวงวันชัยนวรัตน์เป็นประธานในพิธีนะครับส่วนผมเป็นประธาน ดำเนินการในการ ทำพิธีในครั้งนี้นะครับแล้วก็เพียง ทักมานะครับใน inbox Facebook กริชพลเดชวิสัยแล้วก็ Facebook ดร.กริชพลเดชวิสัยนะครับโดยขอช่วยค่าส่งนะครับ 99 บาท นี่ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการกริชมูเตลูนะครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ